สวัสดีครับ มาดู EP 2 วันนี้ คุณจำเรื่องเก่า เดี๋ยวผมขึ้นสคริปต์เก่าให้ดูคร่าวๆ
อู่ก็ต้องแจ้งขอบเขตการซ่อม ว่าตัวนี้เสนอราคาไปแล้ว มันจะมีแท้เทียมถอดอะไรเขาเรียกว่ามันเป็นการผสมผสานนะครับไม่ได้เบิกแท้ทั้งหมดต้องรับทราบอย่างเงี้ยครับ
อืมแล้วถ้าไม่เซ็นรับทราบจะเป็นอะไรไหมคะ
มันก็ยังทำต่อไม่ได้ครับ
อู่ซ่อมรถโทรศัพท์มาบอกว่าผมไม่เข้าไปเซ็นจะไม่ซ่อมต้องมาเซ็นเจ้าของรถต้องมาเซ็นผมก็บอกไปแล้วว่าเราซื้อประกันเนี่ยตอนเราซื้อประกันในสัญญาประกันภัยเนี่ยไม่มีลายเซ็นเราไม่มีเงื่อนไขว่าเกิดเหตุแล้วเราต้องไปเซ็นต้องไปทำนั่นไปทำนู่นทำนี่การซื้อประกันภัยคือการซื้อบริการจากบริษัทประกันภัยโดยที่เราต้องได้รับความสะดวกฉะนั้นแล้วเมื่อเราชำระเงินเพื่อซื้อบริการเราต้องได้รับการบริการไม่ใช่เมื่อเกิดเหตุแล้วเป็นภาระของเรา แต่ภาระบางอย่างผมยอมรับครับว่าต้องเป็นภาระของเราเช่นส่งมอบกุญแจรถให้กับอู่ซ่อมรถอันนี้ก็คือภาระของเราการหาอู่ซ่อมรถก็เป็นภาระของบริษัทประกันอู่ซ่อมรถในเครือบริษัทประกันภัยจะบอกว่าไม่มีอู่ซ่อมเลยตอนนี้ต้องรอคิวยาวไม่จริงครับไม่ใช่หน้าที่ของเราคุณมาดูนะพอผมไม่ไปเซ็นทำไมอู่ถึงโทรศัพท์มาตามไปรับรถและตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้ผมไม่เคยไปเซ็นเลยว่าให้มาซ่อมรถให้ผมเป็นอุทาหรณ์สวัสดีครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามทุกแพลตฟอร์ม